ไม่ไงแม่ดวงจันทร์เต็มดวงด้วย
สวยไหม
Ma-na Bistro and Cafe ค่ะ อยู่ที่จังหวัด
Sakon Nakhon
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เค พี Family Fun พาลูกกินลูกเที่ยวคลิปนี้แม่ปิ๊กปักหมุดมาอยู่ที่คาเฟ่และร้านอาหารสำหรับครอบครัว ที่มีชื่อว่าร้าน Ma-na Bistro and Cafe จังหวัดสกลนครค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีบรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ เป็น feel แบบชิลๆนะคะ แบบธรรมชาติติดริมทุ่งนานะคะ นี่เลยอากาศดีมากค่ะ แล้วก็มีพื้นที่กว้างๆนะคะ ให้เด็กๆ ได้วิ่งเล่นทำกิจกรรมกันค่ะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะก็คือเป็นโซนของเล่นนะคะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือโซนเล่นทรายค่ะ นี่นะคะเมื่อมาถึงเราก็อย่าลืมมาถ่ายรูปกับมุมนี้ค่ะ แล้วก็เช็คอินปักหมุดนะคะ ว่าเรามาถึงร้านนี้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะพาลูกๆมารับประทานอาหารตอนเย็นจะให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศในยามค่ำคืนของที่นี่นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะบอกว่าลมเย็นมากนะคะ แล้วก็ได้ชมพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะ ไปกันค่ะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ร้าน Ma-na Bistro and Cafe เปิดให้บริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ หยุดวันจันทร์ค่ะ วันอังคารถึงวันศุกร์เริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
ว้าวบรรยากาศดีมากเลยพี่เปอร์ เป๊ปครับมาถ่ายตรงนี้ลูก
ทุ่งนากันเถอะครับ
เดี๋ยวแสงหมดก่อน
เดี๋ยวแสงมันจะบกนะคะ มาดู
อะไรให้ดูบรรยากาศด้านในก่อนนะคะ จะเป็นแบบ feel นี้นะคะ เป็นคาเฟ่และร้านอาหารสำหรับครอบครัวค่ะ แล้วก็จะมีกองทรายอย่างนี้ด้วย
ที่ร้านมีโซนที่นั่งให้เลือกหลายโซนเลยค่ะ นะคะ ก็จะมีโซนห้องแอร์แล้วก็มีด้านบนนะคะ เป็นดาดฟ้านะให้นั่งชมวิว แล้วก็โซนด้านนอกนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ นี่เราก็เดินเข้าไปข้างในตรงนี้นะคะ ติดริมทุ่งนาบรรยากาศดีๆค่ะท่านผู้ชม ไปกันค่ะ เราไปแชร์ภาพกันก่อนนะคะ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นของที่ร้านนะคะ เนื่องจากว่าแม่ปิ๊กพาลูกๆมารับประทานอาหารก็จะมืดแล้วนะคะ ก็ต้องรีบถ่ายคลิปวิดีโอสักหน่อยค่ะเดี๋ยวแสงหมดก่อนนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี่ค่ะเป็น private zone ของที่ร้านค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการมาถ่ายรูป ต้องการมารับประทานอาหาร โทรสำรองจองคิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด นะคะ
นั่นคือระบบไฟฉัน
นี่เอา
อันนี้คือ
ข้าวไข่ข้นเบคอน
ข้าวไข่ข้นเบคอน
ไปแล้ว เฮ้ยแสงสวยอยู่ได้อยู่แสง ไปได้แล้วผมไป เลเป้เอเปิลเลเม่ขึ้นดีนะ ระวังนะ ไปแล้ว ระวังกระบองเพชรเม่เจ็บลูก ไปขึ้นแล้วอ่าลุกขึ้นค่ะ ไปจับจับจับราว ขึ้นไปเลย ขึ้นเลยค่ะ
พ่อแม่จะหนูจะจูม ถ้าตกบันไดทำไงอะ
ฮะเจ็บลูก เดี๋ยวพ่อว่าเขาเจ็บนะครับ
ว้าว
เป็นไง ชิลไหม ไปเร็วๆไปดูซิเป็นไงบ้างครับเปเปอร์อย่าปีนตกลูกไม่เอาไม่เอา เอาดูชั้นสองเร็ว ชั้นสองเปเปอร์ทำเป็นโรงหนัง theater ให้เลยเปอร์เห็นป่ะเนี่ย เนี่ย มี คัทเอาท์ด้วย นี่ทำเป็นโรงหนังได้เลยเนี่ย ฉายหนังก็ได้เลยใช่เปเปอร์ เออดีนะ
พ่อแม่จำแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
เนี่ยฉายหนังให้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเป็นฉากหนังก็สามารถเอาโปรเจคเตอร์มายิงได้ลุงเนี่ย
แม่ขามันเป็นไฟแล้ว
ไม่เป็นไรปะเม่มา เอา
นี่ไง เป็นไฟก็มีแล้วเลยอ่ะ
เม่ไป เอาชิง ไปนั่งชิงช้าเก้าอี้ไป อุ้ย
ฮอมาแล้วนี่ไง
อ้าวเขาเปิด
เออเห็นไหมฮอมาหากีตาแล้ว
อยากไปตรง
แม่แม่ไป
กีตาไปหากับฮอ
อ๋อเขาจองไว้นี้ลูก
อยากไปนั่ง
นั่งลูก
กีตาไปนั่งตรง
มี
อยากย้ายที่ไปนั่ง
อุ้ยสวยเลยพระจันทร์สวยด้วยลูก เห็นพระจันทร์ไหม เต็มดวงเลย
สีม่วงมากเลย นั่นไงแม่ดวงจันทร์เต็มดวงเลย
สวยไหม
สวยเดี๋ยวช่วยด้วย
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครเร็ว แก้มแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครพี่ขาขอเพลงแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
ไปเร็วพ่อถ่ายมาเดี๋ยวได้ลงยูทูบไป
เดินไปหาพี่เลย
พี่ครับขอเกมแกล้งน้องดัน
นั้นแดงกว่าใคร
น้ำแดงกว่าใคร
โอเคครับเดี๋ยวจัดให้เลยครับผม
ขอบคุณค่ะด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำของเขานะคะ สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ นี่คือห้องน้ำผู้หญิงค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตห้องน้ำก่อนนะคะ ว้าว สะอาดมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ไหมคะ นอกจากที่นี่จะเป็นคาเฟ่และร้านอาหารสำหรับครอบครัวแล้วนะคะเขายังมีการจัดงานมานะมาร์เก็ตด้วยค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะคะ ต้องการออกบูธสินค้านะคะ หรือลูกค้าเนี่ยต้องการจะมาชิมอาหารแปลกๆใหม่ๆ ติดตามได้ทางหน้าเพจ Facebook ของร้าน Ma-na Bistro and Cafe ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปของครอบครัวเราจนจบเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง เค พี Family Fun ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ